สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องเสื้อบาสเทคโน นี่ครับขอดูหน่อย เดี๋ยวสิครับ
ถ่ายกับตีกันตาย
โอ้โหมึง
อ่า
การ
ถึงสูงแล้วเนี่ย
สวยครับแจ่มเยี่ยม
Okay. Yeah.
นี่นี่ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามร้อย
โอ้สามร้อยนี่
นิดหน่อยละไม่ได้เชียว
ดีครับโอ้ จริงๆครับขอดูด้านหลัง ขอดูด้านหลังนะครับ
ได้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 
อยากรู้จริงๆเลยนะโอ้โห
เดี๋ยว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 เห็นนี่
ยังเปียก
นี่นี่ตะกินยังเปียกอยู่เลยนะเนี่ยโอ้โห นี่ สามร้อยนะฮะ
ฮะ
มึงเอาไหม
จริงด้วยดิ
ขอดูกางเกงหน่อย
สกินไม่ทัน กูพูดกูพูดไปก็ได้
อ๋อ
อะไร
อ๋อถูกแล้ว
แม่เพียว
ทำไมกางเกงขายาวจัง
ตอนแรกมันเป็นขายาว แล้วก็ตัดตัดครึ่ง ก็ไปใส่ตัวหนึ่ง
ก็ได้ข่าวว่าลาดยาวน้ำท่วมนี่เขาเลยทำขาสั้นมาให้เอาบ้านบ้านอยู่ลาดยาว
เออ
ท่วมยัง
เปียกไปท่วมมา ท่วมตลาด
เนี่ยผมว่า
แดกร้าน
ใครเป็นคน เก็บเงินเนี่ยเออขายแต่ วันนี้ขอจบการ วิจารณ์เพียงเท่านี้ครับ เพื่อความเฮฮา ขอบอกอะไรหน่อยนะครับ
มีแฟนตาจะกินจะไปจะกินอะไรกันนะไอ้เหี้ย
นั่นใครวะ ขอบคุณครับ